ยังคงถูกติดตามตรวจสอบอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับประเด็นของสิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้มนะครับหรือว่าเจ๊นุชเนี่ยนะครับที่ทำร้ายทรมานอดีตทหารรับใช้อย่างโหดเหี้ยมต้องใช้คำนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราทราบแล้วแหละคนที่เขาอ้างว่าเป็นเมียน้อยของสวท่านหนึ่งก็คือนายธานีอ่อนละเอียดซึ่งนายธานีก็ออกมาแถลงเมื่อวานนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันว่าเคยรู้จักกับสิบตำรวจโทกรศศิเจนหรือว่าเจ๊นุชเนี่ยจริงแต่นานมาแล้วไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะครับแล้วก็ปฏิเสธเรื่องการใช้เส้นสายฝากรับราชการตำรวจให้กับเจ๊นุชด้วยนะครับปฏิเสธหมดเลยเมื่อวานพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบแต่ทั้งนี้ครับกระบวนการของรัฐสภาเนี่ยมีกระบวนการอยู่นะครับผู้ชมครับทางกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยนะครับของวุฒิสภาคณะกรรมาธิการเนี่ยครับที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยนะครับเขามีการประชุมครับเมื่อวานนี้ครับ นายธีรชัยพันธุมาศเนี่ยครับซึ่งเป็นโฆษกนะครับแล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีการแถลงถึงเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าจากกระแสสังคมเนี่ยพบว่ามีกรณีการฝากข้าราชการแลกรับกับการทำงานคนรับใช้จนเกิดเหตุทำร้ายร่างกายขึ้นแล้วก็มีการกล่าวอ้างว่าเป็นภรรยาของวุฒิสภาเนี่ยเกี่ยวข้องกับนายพลทั้งทหารและตำรวจ เรื่องนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการปปชนะครับเขาบอกมีการมอบหมายให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยประธานกรรมาธิการนะครับได้กำชับให้ตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่เฉพาะกรณีทำร้ายร่างกายครับแต่เรื่องนี้เนี่ยมันไปถึงโครงสร้างของตำรวจและทหารที่แต่งตั้งสิบตำรวจโทหญิงที่อายุเกินเกณฑ์ของกตร.พร้อมกับการแต่งตั้งชื่อแต่ไม่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่จริงเนี่ยนะครับ นี่ต่อมาพบว่ามีการปรากฏชื่อของสวแล้วก็สิบตำรวจโทหญิงกรศศิที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งชื่อนี้ตรงกับผู้ดำรงตำแหน่งอดีตสนช.และเป็นกรรมาธิการกฎหมายอยู่ในยุคสนช.เกี่ยวข้องกับคดีในบอสด้วย จนต่อมาเนี่ยมีคำสั่งแต่งตั้งสิบตำรวจโทหญิง เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการชุดนั้นด้วยแล้วก็ลงชื่อโดยพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณนี่กระบวนการเรื่องนี้เขาบอก2เรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาบอกมันอาจจะมีการเป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่จะต้องมีการทำความจริงให้ปรากฏไม่ควรจะเกิดระบบอุปถัมภ์เด็กฝากแบบนี้อีกต่อไปนะครับนายธีรชัยบอกอีกว่า จากนี้เนี่ยจะยื่นขอเอกสารเพิ่มเติมโดยมีรายชื่อบุคคลที่จะเชิญมาให้ข้อมูลเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยนายธานีอ่อนละเอียดซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็เป็นอดีตกรรมาธิการกฎหมายสนช.ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่บนป้ายที่วัดกับสิบตำรวจโทหญิง เนี่ยนะครับสองก็คือพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณครับซึ่งเป็นประธานของกรรมาธิการในยุคสนช.ตอนนั้นเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ลงชื่อแต่งตั้งสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายในยุคสนช.คนที่3ก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณครับอดีตกรรมาธิการการกฎหมายในยุคสนช.นี่ พูดง่ายคือ ทางกรรมาธิการปปช.ที่มีพลเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะครับเป็นประธานเนี่ยเขาจะเชิญสว.ธานีอ่อนละเอียดนะครับที่ตกเป็นข่าวกับสิบตำรวจโทหญิงเนี่ย มาให้ข้อมูลแล้วก็เชิญพลเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณสองน้องรักของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรในยุคสภาสนชเนี่ยนะครับมาให้ข้อมูลเหมือนกันนี่เดี๋ยวต้องติดตามนะครับผู้ชมครับว่าอาจจะอะไรยังไงกันต่อไปซึ่งแน่นอนว่า เรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายประเด็นนะครับ ก็ต้องติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝากเข้ารับราชการตำรวจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเนี่ยนะอาจจะมีเกี่ยวกับจริยธรรมของ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างวุฒิสภาหรือไม่ก็เดี๋ยวต้องติดตามกระบวนการตรวจสอบนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ